นี่ ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย
กะระยะได้ไงก็ไม่รู้
ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครับทุกคนขึ้นไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ ดูสภาพตอน กลางวัน กับกลางคืนแตกต่างกันไหมฮะ ขึ้นมากลางคืนเนี่ยมันก็จะ มีจินตนาการที่แตกต่างกับกลางวันมากๆ
ตรงนี้ที่ที่เจอ
เนี่ยเหรอ เจอ เจออะไรไม่รู้นะฮะกลางคืน แต่กลางวันมาไม่เจอใคร อ๋อ สถานีกลางบางซื่อ
งานมันหยาบมากเลยนะ รูปงานตึกอะ
ดู การฉาบปูน ดู ว่าแผ่นปูนผิวปูนมันแปลกๆ แปลกยังไงไม่รู้นะแต่ว่าผมไม่มีความรู้เรื่องช่าง แต่ยิงปุ๊กเนี่ยฮะเขาบอกว่า เหมือน ปูนไม่เกาะ ต้องต้องยิงหารูใหม่ มี
ร้าวหมดทั้งอัน
รอยร้าว แล้วก็รอยซ่อม ว่ากันไปครับให้เป็นผู้เชี่ยวชาญ เขาตรวจสอบ เราแค่ผ่านมาดู ผ่านมาเจอ
น้ำหนักกลางเลยแม่งร้าวเลย แสดงว่าแม่งร้าวก่อนถล่มแล้ว
อืม
พื้นพื้นยังแปลกเลยฮะ
เอ็นไนมันจิ้มตรงที่ยูซามันสงเอ้ยไม่ใช่ยูซาเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้มูลนิธินั้นเขา mark ไว้อะครับ แล้วกลิ่นมันมาพอดี
อ๋อ ตรงจุดนี้เห็นบอกว่า เค ไน เจอสิ่งผิดปกตินะครับ เขาก็เลยทำการตรวจสอบก่อน เห็นว่ามีกลิ่นออกมาแล้วก็มีโพรงเข้าไป
มันสี่ถึงห้าชั่วโมง แล้วราคาต่างนานไหมฮะตอนไหน แป๊บเดียว แป๊บเดียว ประมาณ ยี่สิบสามสิบนาที
ถัดกันจากจุดนี้เมื่อคืนนี้นำออกไปจากตรงบริเวณโซน ซี เนี่ยห้าราย
เดินไปดูฝั่งนู้น
ก็คือตรงบริเวณจุดนี้เลยนะครับ อันนี้คืออะไรแตกรายงานหรือว่ามันเป็นลวดลายของมัน หรือว่าเขาทำเป็นลวดลาย
ผู้ประสบภัย
งานซ่อมงานซ่อม
อืม
แล้วผมเจอ
งานซ่อม
ผมเจอผู้ประสบภัยแล้วหนึ่งตัวหนึ่งร่าง นก
โอ้ มันลุยขนาดลุยง่ายขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยพี่ดูดิ นี่ ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ ด้านหลังนี่ก็เป็น สถานีกลางบางซื่อ รถไฟกำลังเปลี่ยน หัวรถจักร
แล้วรถไฟมาวันนี้ก็ ลายเดียวกัน อ๋อมีคนวิทยุอยู่พี่เพื่อนเดินออกจากโบกี้นะเพื่อนท้องแสง
อันนี้คือถอย กลับมา
คนนี้น่าจะรอสับตู้อย่างเดียวมีเข้ามีออกทั้งวันไปเลย
รอยยิงปุ๊กแล้วปูนไม่เกาะ วางแนวใหม่ อืม บันไดหนีไฟที่ใครหลายๆคนไม่กล้าเข้ามา สภาพเป็นแบบนี้ ครับไปไปดูเท่าไหร่ โอเค นะ อันนี้น่าจะเป็นที่เขาบอกในข่าวว่าถ้าสร้างเสร็จแล้ว ในตึกนี้จะมีโรงหนังนะครับ เป็นสภาพแบบนี้ น่าจะเป็นในส่วนนี้หรือเปล่าที่บอกว่าสร้างเสร็จแล้วจะเป็นโรงหนัง ส่วน ช่องตรงนี้นะครับที่เขาบอกว่า กลางคืนเนี่ย สองสามวันติดต่อกันเนี่ยเขาบอกว่าจะมีคนที่ ออกมายืนตรงนี้ครับแล้วชะโงกหน้าไปที่เต็นท์ ของมูลนิธิแม่นาคพระโขนง ตะโกนไปบอกว่าขอข้าวหน่อยสองกล่องขอข้าวสองกล่อง เขาก็เห็นว่าเป็นคนมายืนขอข้าว แต่ว่าพอขึ้นมาแล้ว ไม่เจอใครเขาว่าอย่างนั้นนะครับ อืม เป็นเรื่องที่น่าแปลกนี่ไม่ได้พูดน่ากลัวนะไม่พูดให้มันให้กลัวนะ แต่ว่ามีคนเขา บอกมาแล้วก็เต็นท์แม่นาคเขาก็ เล่ามาแบบนี้นะครับว่านี่แหละตรงจุดที่ผมยืนเนี่ยนะฮะ ว่า มายืนตรงเนี้ยแล้วก็ตะโกนไปบอกว่า ขอข้าวหน่อยสองกล่องขอข้าวหน่อยสองกล่อง นะมาที่เต็นท์แม่นาคพระโขนงนี่แหละ เต็นท์โรงครัว ซึ่งปกติเต็นท์เนี่ยจะอยู่ใกล้กับทางเข้าหน้างาน มูลนิธิกู้ภัยต่างๆเขาก็จะมากินข้าวที่นี่กันมาฝากท้องที่นี่กันนะครับซึ่งตอนนี้ก็มี เจ้าที่แล้วก็กู้ภัยมากินข้าวอยู่ในช่วงเช้า ที่นี่จะมีคนมากินข้าวทั้งวันนะครับเนี่ย อืม ก็เลยเป็นที่มาว่ามีคนออกมาจากตรงนี้ ช่วงกลางคืนดึกๆนะช่วง สองสามวันที่แล้วที่เขาเจอกันนะบอกว่าเป็นคนงาน มายืนแล้วก็ตะโกนไปว่าขอข้าวสองกล่อง ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกดีฮะแต่พอขึ้นมากลางคืน ก็ไม่กล้าขึ้นมาหรอกคนเดียวไม่กล้าขึ้นแต่พอกลางวันก็กล้าขึ้นมา อืม ส่วนตรงนี้ก็ น่าจะเป็นที่เขาบอกว่าเป็นห้องประชุมหรือถ้าสร้างเสร็จแล้วจะเป็นโรงหนังนะครับก็กว้างดี กว้างมากๆ อืม
好。